เเคยมีนะครับว่า คนที่บอกเรื่องระบบคลื่นเสียง นั่นคือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะ เขาบอกว่า อย่าพูดในสิ่งที่ได้ยิน ถ้ายิ่งพูดจะไม่เหลือใคร อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีการพูดว่า ผมคนเดียวไม่สามารถที่จะสู้อะไรพวกนั้นได้ จะต้องลงมาจัดการเอง และบอกว่ามีหลักฐาน การเตรียมสองคน นั้นไปสอบปากคำ ที่โรงพักนะ สอบปากคำสองคนและก็มีคนบอกว่า เขามีหลักฐานในการเตรียม และมีหลักฐานในการเตรียมการฆาตกรรม เมื่อปีห้าเก้า และเขาก็ดูลิงก์ดูไลน์เหมือนทุกคนที่ดูผมฟังผมนี่แหละ แต่ว่าแค่เอามาบอกผม หลังจากที่บอกผมว่ามีคนทำอะไรประจานผมหรือยังไง ก็เกิดการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น เพราะข้อมูลที่ได้รับ ไปหาข่มขู่ไปหาหลอกคน จึงเป็นเหตุแห่งความตายกันเกิดขึ้น และก็มีเอ่อ บอกว่าสองคนนั้นมีหลักฐาน และก็มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทางกรมการแพทย์ อีกแบบหนึ่ง นะ แล้วก็ ส่วนส่วนเรื่องนี้จะจริงหรือไม่นั้นเราไม่รู้นะฮะ รู้แต่ว่าหลังจากที่คดีนี้ ได้มีคดีความเกิดขึ้นมาปุ๊บ ก็มีคนเข้ามาขอมีอะไรกับเรา และบอกว่าอย่าพูดถึงคดีการตาย อีก ก็บอกว่าอย่าพูดถึงคดีการเอ่อการตายของ อย่าพูดถึงคดีการตายของเพื่อนผมอะนะเขาบอกว่าเออมีคนเข้ามาอ้างเป็นผู้กำกับย้ายเข้ามาใหม่ นะ เพื่อที่จะมาทำคดีนี้ นะเขาบอกว่าให้หยุดซะ ให้หยุด เพราะตอนนี้มีเอ่อมีการโยกย้าย โยกย้ายผู้กำกับคนเก่าแล้วเข้ามาใหม่ถามว่าจริงหรือไม่นั้นผมไม่รู้ นะมีการโยกย้ายจริงไหมณขณะนั้น และตำรวจที่ทำคดีก็ออกมายอมรับว่าจะมาเปิดตัวอะไรตอนนี้ในเมื่อเหตุการณ์นี้มาตั้งสี่ห้าปีแล้ว ผมก็รักในหลวงเหมือนกัน นะมีการบอกใครว่าในหลวงไม่ได้ ผมรักในหลวงเทิดทูนพระองค์ท่านมาก นะเรื่องนี้อย่าดึงในหลวงมาเกี่ยว เพราะว่าในหลวงไม่รู้ บางสิ่งบางอย่าง นะแล้วก็บอกว่าผมเรียกมาจริง สองคน ก็พ่อแม่เขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไร แต่คนที่บอกเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินนั้นคือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ เป็นคนบอกว่ามีหลักฐานในชิ้นนี้ และก็ค่อยไปสู้กันในโรงพัก ในชั้นตำรวจ ศาลยังไงก็ต้องขึ้นศาลกันทุกคนอยู่แล้วว่าใครมีส่วนรู้เห็นอะไรคลิปนี้ฝากไว้